สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผมวันนี้เราเตรียมแปลงเรียบร้อยนะครับ ก็มี ปลูกพริก มะเขือ ตามชอบนะครับมีกล้วย นะครับ ปลูกพืชผสมผสานกันไปนะครับ เราได้เตรียมหน้าดินเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะทำการปลูกพืช นะครับ บรรยากาศดีมาก ในช่วงนี้นะครับ น้ำท่าก็สมบูรณ์อากาศก็ดี นะครับ นี่เป็น พืชผสมผสานนะครับปลูก เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปว่าจะลงยังไงนะครับ นี่ครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นแปลง นะครับ พืชที่เราปลูกไว้นะครับ มีต้นพริก มะเขือนะครับ ปลูกตามฤดูกาลนะครับผสมผสานกันไปนะครับ ก็ทำการค้าขายได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูการเพาะเห็ดนะครับนี่เป็นโรงเรือนเพาะเห็ด นะครับผม เป็น เห็ด ฟางเห็ดนางฟ้า นะครับ เป็นโรงเรือนที่ เพาะเห็ด นะครับ ไว้รับประทานได้ ขายได้นะครับผม อุณหภูมิในห้องก็ให้มันพอดีนะครับ ส่วน ผสมนั้นก็ หัวเชื้อก็ทำได้ไม่ยากนะครับ นี่ครับ เป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนะครับ เป็น โรงเรือนที่ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หาขายได้ นะครับนำไปขายได้นำรับทานได้ครับ ซึ่งทำ ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ได้ มาดูที่ ไร่ แก่งกระจานนะครับผม ที่ได้มาดูวิธีและการปลูกนะครับ